สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กราบหลวงตาบุญชื่น หลวงตาบุญชื่นเดินธุดงค์เท้าเปล่าจากภาคใต้ถึงจังหวัดประจวบ ประชาชนชาวอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ต่างปลื้มใจที่ได้ทำบุญถวายน้ำดื่มให้กับหลวงตาบุญชื่น ในวันเริ่มต้นเดือนธันวาคม ถือเป็นการส่งท้ายปีก่อนที่จะก้าวสู่ปีใหม่ หกห้า ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อวานนี้ หนึ่งธันวาคม หกสี่ ประชาชนที่เลื่อมใสศรัทธาต่างมาถวายน้ำดื่มให้กับหลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธ พระธุดงค์สายป่า วัย เจ็ดสิบสอง ปี ที่เดินธุดงค์ด้วยเท้าเปล่า จากจังหวัดทางภาคใต้เป็นวันที่ สิบเก้า ออกจากอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร ถึงสี่แยกหนองปริก ตำบลทรายทอง อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีหน่วยกู้ภัยในพื้นที่คอยดูแล ตลอดเส้นทางที่เดินจาริกธุดงค์ ซึ่งหลวงตาบุญชื่น รับแต่เพียงน้ำเปล่า และไม่ขอรับปัจจัย ซึ่งหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ ได้ตั้งมั่นปฏิบัติธรรมกรรมฐาน แสดงบุญจาริกธรรมตามรอยพระเกจิชื่อดังคือ หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต โดยทางคณะศิษยานุศิษย์ที่ติดตามหลวงตาจะเก็บเพียงน้ำไว้ให้คณะผู้ติดตามดื่มเท่านั้น ในส่วนที่เหลือทั้งหมดจะได้แบ่งแยกแจกจ่ายไปตามวัดและโรงเรียนต่างๆในพื้นที่ รวมถึงให้ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก หรือมีฐานะยากจนนำไปดื่มกิน เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่สาธุชนและผู้คนต่อไป โดยเมื่อวานนี้หลวงตาบุญชื่น พักจำวัดที่วัดท่าม่วง อำเภอบางสะพานน้อย สำหรับประวัติหลวงตาบุญชื่น เดิมเป็นชาวบ้านเสาเล้า ตำบลโพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม เคยเป็นทหารเกณฑ์ และเคยผ่านสงครามเวียดนาม ประมาณปี สองห้าหนึ่งสอง สังกัดพลกองพันปืนใหญ่ จังหวัดอุดรธานี และเคยผ่านการฝึกรบพิเศษ ก่อนปลดประจำการ พร้อมเหรียญทหารผ่านศึก ในอดีตเคยแต่งงาน มีลูกทั้งหมด สี่ คน หลังสร้างครอบครัวก็ได้ขอมาอุปสมบทในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ในหลวงรัชกาลที่ เก้า และศึกษาธรรมคำสอนของหลวงปู่มั่น จนซึ้งในพระธรรม ขอตัดทางโลกเข้าสู่ทางธรรม ตั้งแต่ปี สองห้าห้าสอง จากนั้นได้ออกแสวงบุญ เป็นพระสายป่าธรรมยุทธ์ เดินธุดงค์ไปหลายแห่ง และจำวัดตามป่าเขาได้กว่า เจ็ดพรรษาแล้ว ทั้งนี้ชาวบ้านอำเภอบางสะพานน้อยที่มารอทำบุญ ถวายน้ำดื่มให้กับหลวงตาบุญชื่น ต่างรู้สึกดีใจที่ได้ทำบุญในวันเริ่มต้นเดือนธันวาคม หนึ่งธันวาคม หกสี่ ถือเป็นการส่งท้ายปีก่อนที่จะก้าวสู่ปีใหม่ สองห้าหกห้า ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ